จ้า หวัดดีจ้า มื้อนี้เฮากะสิพามาเบิ่งการเจาะก้อนเห็ดเนาะจ้า เจาะเชื้อเห็ด เจาะก้อนเห็ด โดยการใช้เครื่องเจาะเนาะจ้า เครื่องก็สิเป็นลักษณะแนวนี้เนาะจ้า สิมีเหล็กแหลม เฮ็ดให้เบิ่งจ้า นี่จ้า เจาะเพื่อหยังติจ้า เจาะเพื่อให้เชื้อมันไปเร็วจ้า ให้เชื้อมันไปเร็ว ให้มันฟ้าวเจริญเติบโตเนาะ ถ้าเฮาบ่เจาะ เชื้อมันก็สิไปช้า ไปช้าแล้วก้อนมันสิบ่ค่อยสมบูรณ์แบบเนาะจ้า สมมุติว่ามันได้อายุมันแล้ว แล้วก็เฮายังบ่เจาะ ก้อนมันสิไข่ เชื้อมันสิไข่ขึ้น คือมันสิเต็มถุง คล้ายๆ กับว่ามัน อากาศมันบ่เข้ามันน่ะจ้า นี่จ้า ก้อนมันสิอ้วนๆ แนวนี้ อันนี้เพิ่งเจาะไปเนาะ ก้อนมันสิอ้วนนี่จ้า เบิ่งความแตกต่างกันจ้า นี่ อันนี้คืออายุเดียวกันนะจ้า เห็นบ่ สองก้อนนี้ ถ้ามันขึ้นสีน้ำตาลจั่งซี้จ้า คือเชื้อมันไปเร็ว ถ้ามันขึ้นสีน้ำตาลเต็มก้อนปุ๊บ อันนี้คือก้อนเห็ดที่พร้อมสิเอาออก เพื่อสิกรีดถุง เพื่อสิให้มันเป็นดอกเห็ดเนาะจ้า ถ้าเฮาบ่ฟ้าวเฮ็ด มันสิเป็นลักษณะนี้จ้า มันก็สิใช้เวลาขึ้นอีกไปอีกเนาะ นี่จ้า มึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สิระบายน้ำ ระบายน้ำในก้อนเห็ดออกพร้อมนะจ้า เว้าง่ายๆ ก็คือเจาะให้มันหายใจได้นะจ้า ให้มันมีอากาศหายใจ ให้มันหายใจสะดวกเนาะ เพื่อสิ นี่จ้า ลักษณะโรงห้องเพาะเชื้อก็สิจั่งซี้เนาะจ้า เป็นห้องปลอดเชื้อ ถ้าเชื้อมันเต็มก้อน มันขาวเต็มก้อนแล้ว เฮาก็สิเปิดไฟ เพื่อให้ไฟมันสว่างถึงก้อน เพื่อให้มันเติบโตเร็วๆ จ้า นี่จ้า ประมาณนี้เนาะ หลังจากเฮาเจาะก้อนแล้วอีกประมาณเดือนถึง 2 เดือนเนาะจ้า ก็สิพอออกได้แล้วจ้า ก็สิเป็นก้อนที่สมบูรณ์แบบเนาะ อันนี้หลังจากที่เฮาเจาะมือคลิปที่แล้วเนาะ เฮาเจาะข้างหน้านี่เห็นบ่จ้า ได้เดือนหนึ่งก้อนมันสิเต็มขาวจั่งซี้ พอมันขาวจั่งซี้ปุ๊บ เฮาก็มาเจาะเครื่อง พอเจาะเครื่องแล้ว ก้อนได้อายุ ก้อนสีน้ำตาลขึ้น เฮาก็ไปเอาออก กรีดถุงออกจ้า เพื่อให้ดอกเห็ดมันเกิดขึ้นมาเนาะจ้า ก็ขั้นตอนก็หลายอย่างอยู่จ้า การระมัดระวังอิหยังก็หลายอย่างเนาะ แนวเฮ็ดนำเชื้อเห็ดนำก้อนเห็ดเนาะ เราต้องให้ความละเอียดแหน่จ้า สำคัญก็คืออุณหภูมิ ห้องแอร์ ห้องอุ่นเนาะจ้า จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแหน่เด้อจ้า